กินน้ำเยอะ
น้ำตาลก็ไม่ได้มานะครับ นี่ มาแล้วครับผม ไหนแล้วครับ
บรรยากาศ
ฝนลินเลยได้อันนี้
เปิดแอร์เหรอห้องนั้นน่ะ
บัว
ที่เปิดเท่าไหร่เท่าไหร่ ดึงแบบทำ
นี่ไงครับพี่นัตตี้ ถามว่า พี่นัตตี้ไปไหนมาครับว่า
เทสก่อนไหมล่ะ
ไปกับบอสนั่นแหละครับ โอ้ยเหลี่ยมตา
กรับตาเปล่าที่เลย
เปิดร้านหมูกระทะแล้วครับวันนี้นะ
ผมอยู่เมืองเสนะครับไม่ใช่เมืองเลยแม่คิงทำอะไรให้ลูกชายท่าน ยาครับเป็นลูกไส้ท่าน
สวัสดีครับ เพราะว่าแล้วพี่น้องป้องปลายเออระวังตัวนี้เนี่ย ตามที่ค่อยอ่านให้เปลี่ยนเปลี่ยนให้ดีนะ
มันหมอกลงแล้วบัดควนในกลุ่ม
ไม่หมอ
เหรอ
แม่คิง
อ๋อสวัสดีค่ะ เห็นไหม สว่างเลยค่ะ
ไม่ต้องจ้างพามจ้างเพิ่มร้านแม่คิงนี่แหละเป็นพาม
ยูริกำลังให้แม่พรมารับนะคะน้องมาสบาย นี่กลับไปพักก่อน
ไปอะไรอ่ะ
ออก
แม่คิงเอามา สว่างกว่าอันอันแน่นอนเลย
อันนั้นมันทาง
แต่ว่าไวโต
หนูว่าโอเคนะแม่สว่างมากเลย
ไฟเลี้ยงมันนี่
บรรยากาศดีแห้งพี่น้องโอ้ยไม่ต้องไปใส่ละล่ะพี่หลี ไม่ต้องไปใส่แล้ว
เป็นที่เที่ยวเลย
นี่แคมปิ้งของเจ้าของ
แม่ก็กินคือกันเนี่ยย่างนะ
มาเบิ่งมาที่เราว่าบรรยากาศรอบทางที่มัน ห้องน้ำก็ perfect แล้วน้ำไม่ไหลใช่ไหมไหลยัง
ไหลคอยครับผม
ที่ตุ่มอยู่ไหนวะ
แม่มาแล้วนะยูริไม่สบายจะกลับไปหาหมอ
นี่ไงลูก เป็นใคร ใครว่าสบายพักผ่อนไม่รู้ไม่รู้ไหว เออไปหาน้องหาน้องกันลูก อุ้ยบรรยากาศรอด ที่หนุ่มปั๊มน้ำไม่ได้ไหมน้ำไม่ไหล
เพิ่นว่าจัดอัน
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเอาจริงๆมันต้องมีปั๊มน้ำต้องมีถัง
เพราะกิจกรรมอะไรมันจะมีเยอะอยู่
ต้องมีถังดัก
มันต้องได้อาบน้ำแล้วมื้อ
ไว้แล้วก็เก็บไว้ก็ค่อยค่อยใช้ปั๊มผ่านมันต้องเป็นแบบนั้น
ตามที่ อยู่หมองเหยียนบอง
เนี่ยครับเขาบอกมีตอนนี้เขาบ่มีบ่มีถังสำรองน้ำไว้
เรามีช่างมาทำไหม บึมบึมผู้ชายแป๊บเดียวได้หลักภาษาเสียบเครื่อง
มีนะ
อืม
ตั้งลงน้ำปล่อยเขาบึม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 
เดี๋ยวผมถามให้
ขอทำตอนเช้าเลยถ้าถ้าเป็นไปได้คืนนี้น่ะลองหาร้านดูแล้วก็บอกเขาว่าสกบต้องการมาไหนเพราะว่ามือต้องล้างตัวอะไรอย่างนี้นี่
ใช่ แต่จริงๆก็มีที่ให้ล้างก่อนอยู่
ที่ไหน
คลองใหญ่ข้างหน้านี้
ผมขั้นเลยนะ
บอกกัน
อาม
บอกกันบอกกัน
พี่น้องที่นี่กระไรเนาะสู
เอายอกเดี๋ยวได้หายครับ
เจ้าสิเอาไฟกระดับเจ้าสิไม่โตเกียวมิวสิกอาบมาคอสยังไง ราราชราชรถได้นี่
ก็บอ บอ ไม่ใช่หรอกกระชิดนิดนึงบอสบอกว่าประหยัด
ประหยัดอ๋อ
เอาอยู่สิมันคือมันคือดับเอง เอฟซีว่า
แต่แต่แต่
เอฟ ซี ว่าจัด meeting อยู่นี่เนี่ยเพิ่นว่า
หน้าหนาวไง
หน้าหนาวจัด meeting ไปแล้วครับบุญบุญ
เห็นแล้วย่างยังอันนี้เป็น
เสร็จแล้วครับผม
วันนี้มีใครมาบ้างครบครบทุกคนไหม
ขาด
นี่ใช่ไหม
ขาดเจนนี่
วันนี้พาเด็กๆโตเกียวมากิน เนื้อย่างที่ดินใหม่บ้านของเราหลังนี้หลังแรกจำไว้เลยนะหลังนี้หลังแรกแล้วรอดูอีกปีหนึ่งนะ เออเราดูอีกปีหนึ่ง เมื่อนี้วายเจ้าที่ไปแล้วบอดบอดมาประท่านบอดข้ามไปบางเขารีบอยู่ว่าพี่บานหลายหลังให้แบบนี้
มาไม่ทัน น่าจะยกบ้านเรือนไทยมาไว้นี่
เดี๋ยวจะยกมา บ้านเรือนไทยว่าไงนี่จะได้มามาไหม
บ้านเรือนไทยเสร็จเอ่อเสร็จไหว้โกดังก่อน
ต้องฆ่า ต้องต้องจำกำกำจัดตัวนี้ก่อน
เสร็จพิธีไหว้โกดังปีสามก่อนแล้วค่อยเอามา
บอกมาโหลด
ไม่ไม่คือตอนนี้ยกมาตรงนี้เลยไม่ได้ปวกแห้ง
แมน เอาปวกแห้ง
ต้องกำจัดก่อนไม่งั้นเรียบร้อย
ที่มันออกรถใหม่อ่ะคุณหน่อย
ใช่แล้วก็ให้เขาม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 านี่ปวกก่อน
บอก อะไรป้าป้า
นี่ครับเนี่ยย่าง
ฉันอยู่สวนนี่ล่ะ
พวกน่ะหึงกันอีกแล้วโทษน้ำกันเบิดมือ โอ้
พวกที่ดีดิ
นายปูโทรหาหลาน ยี่สิบชุดครับพี่น้องมัน น้องช็อปเปอร์ ยี่สิบชุดครับวันนี้กินจุกๆไปเลยฟิวอบอุ่นเนอะครับพี่น้อง อาจสิว่าสะดวกสบายปานใดแต่ก็ กะพยายามให้สะดวก
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
นะครับแชร์ไปเลยนะครับ จะยกมาอยู่ครับ
ปลาปูหมูกระทะปลาปูนี่
อ้วนไหมนี่ วันหนึ่งเนาะ
คือพรุ่งนี้เราจะมี special พี่น้องอย่าลืมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อเพราะว่าใครซื้อรอบนี้ ใครซื้อบัตรรอบนี้ดูวันพรุ่งนี้แล้วก็วันที่สิบเก้าไม่ต้องซื้ออีก โตเกียวบุกเบิกพรุ่งนี้เนาะบุกเบิกมวยทะเลแล้วก็โตเกียวลัมซิ่ง บัตรล็อกบัตรใบเดียวดูได้สองวัน คุ้มมาก คุ้มคักพี่น้อง อันนี้บุฟเฟ่ตัวจีน
มาไหล
ใหญ่โตคนใหม่ได้สูง สวัสดีครับอุ้ย ชุดไปไอชุดล้างน้ำเหรอ เอาน้ำสะอาดบอไปไหมไปเช็คห้องน้ำสะอาดบุ๊
เอาไปยูซื้อแฟดมันคือดับเอง
อันนี้มันมันมัน
มันนอนบ่
เครื่องมันจะร้อนมันจะ มันป้องกัน ตามทีมงานก็ตามได้นี่บอกเลยว่าตาม
มันนี่ว่าฝนตกเยอะก็ขึ้นเนี่ยมันขึ้นคักๆเลย เพราะช่วงนี้ฝนตกมันก็เลยขึ้น
จบชื่อ
น้ำมันไหลควายเขาต้องติดปั๊มแล้วอื่น
นี่มันมีอะไรเขาต้องให้หล่น เหมือนท่านบอกว่า
ท่านท่าน
เขาเดือดร้อน
ใส่เอาแท่งไหมจบ
เริ่มห้องน้ำเหมือนแบบได้
ว่าจะจัดมีตติ้งนี่สบายเลยได้นี่เขาต้องไปกรุงเทพเลยได้
แล้วคือแบบ เสียงอะไรวะ โอ้ยพวกนี้จะติดน้ำ
มันบ่ไหลนะ อันนี้คือพวกเกีย
เริ่มเริ่มดูสิว่าเขาแถมอะไรให้เราเลย
อาบน้ำพร้อม
เออ
นี่ เอฟ ซี เอาแค่เต็นท์มา
โป๊กเจ๊ไม่ยังเลย
พกเต็นท์มาเองครับผมห่มหนาหนาวนี่หนาวคักละ
ข้างล่าง อันนี้ก็
น้ำไหลคอย
เอาเหงาเลย
กำลังเปลี่ยนกำลังเป็นตะบึง
กำลังคุยกับยู
อบอุ่นมาก
เรียกมาได้ที่
มันมันเลยขี้อย่างขึ้นนี่
ออกแอร์กับพี่ด้วยพี่น้อง แมันบอกนี่ห้องของนอนมันเหมือนกัน
เออบอสโนดมากินน้ำเนี่ยเพิ่นว่า
ไม่ต้องเอื้อนยากเรียกโน่นนั่น
เดี๋ยวกับโพโวมาพี่น้อง อันนี้บรรยากาศดีนี่มึงนี่
บรรยากาศดี
เฮ็ดโฟกซ่องละกัน
ที่เรามาอยู่นี่ขอเลยว่าไม่อยากไปไหนเลยเลย อุ้ยเลิศคือเราไม่อยากแตกตัว
โดนแล้ว
เลิศ
เสียงเขียด
อันนี้ของกิจกรรมพรุ่งนี้นะครับพี่น้องไม่เห็นบอกเหมือนบอก
เห็นครับ
อันนั้นจะเป็นอะไรนะจับปลาป่ะนะ
อันนั้น
อันนี้จับปลาติ
จับปลาจับปลาไหลมั้งครับ
จับปลาไหลจับงูทำทานอันนี้มวยทะเลพรุ่งนี้ พี่อยากตัดคลิปยัง
กำลังครับ
เออมวยทะเลอันนี้มวยทะเลใช้กล้องอันนี้บอกโอสโมเราบอกสวยบอก
เมียนครับ ได้ได้ครับครับ
อันนี้อันนี้ทะเลมวยทะเลเว้ยนั้นประดับประดาเหรอข้างหลังอ่ะ
เมียนครับเราก็จะเอานั่นเอามาติด
อืมกะยูถาบ้านมึงกับเสียงห้ามเนี่ยเนาะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแม่ฉากแม่ อันนั้นเป็นยังไงนะ
มวย
บ่แม่นอันสุดท้ายแม่กับมวยติ
มวย
ดูบรรยากาศดูสิรถด้า
หลายแนวอยู่ครับมัน คิดฮอดบอสโนดมานะ
พาลูกๆโต๊ะด้วยหนึ่งพาลูกๆกัน เด็กๆบ้านโตเกียว มา กินข้าวนอกบ้านพี่น้องซื้อบัตรเดอร์รอบนี้นะครับรอบนี้บอกเลยว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทดูสองวันพรุ่งนี้มีการตีมวยทะเลชินจังกับบักก้องวายุ ตีมวยทะเลกันพี่น้องชินจังกับกองวายุตีทะเลกันพี่น้องเบื้องนุ่งไฟจิตเปลี่ยน
มื้อนี้มื้อนี้ซ้อมแล้วเด้มื้อนี้มี
ห้าบอ
ห้าเดี๋ยวอีก บัวมันมันพอดีมันนิ่ม
พอดีไงเนาะพอต่อต่อต่อก่อนตกมันก็จับอยู่มันก็หัวสบายยืนบอ
ไป แม่นครับมันบ่ได้อันนี้
อืม
เปลี่ยนเลย
เลือด แล้วก็วันที่สิบเก้า ลำซิ่งโชว์บอกเลยอันนี้บอกครับว่าการแจ้งให้พอดีครับ
อันได้เราบ่งูนั่น
ได้แล้ว
อุ้ย
กำลังรีดพิษออกอยู่ตอนนี้เป็นสิบตัวแล้ว
บ่ แม่นบ่ครับ
กำลังรีดพิษออก
เพราะผมบอกเลยว่าใครกลัวอะไรผมก็จะเอานั้นน่ะลงผมรีดไปแล้วว่าพยานยังแน่พอรีดไป
อืม มาละ
อืม
แล้ว
อย่าลืม